วันนี้อยู่กับช่องพี่คุณพาทำนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาอ่ะวันนี้เราจะมา
ขอดูหน่อย
เราจะมาสำรวจในหมู่บ้านกันนะครับ ว่าในหมู่บ้านแต่เรามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเอาเงียบผสมไทยนะครับ เราจะมีทั้งหมดสาม อี พี นะครับ มาเราไปเริ่มกันเลยครับ
เฮ้ย
มา ไป มาจากที่เราจะมากันหมด
พาไปด้วย
เราจะมาพาไปดูสัตว์แต่ละชนิดนะครับ นี่ครับ
<laughs> ไม่ค่ะ ดูด
นั่นนะครับทุกคนเราเข้าไปนะครับ นั่นนะครับมันอยู่นู่นครับ
ไหน
นี่ครับ มันอยู่นู่นครับมันคือสัตว์ชนิดต่างๆเนาะ
โอ๊ยโอ๊ย
แต่มือ
เหมือน
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เหมือนมันจะ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เมื่อกี้
เด็กลุก
สอนที่หน่อย
เมื่อกี้ตะกล้องกล้วย
ตะกล้องกลัว ตะกล้องกลัวจน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บิดฝุ่นเลยตะกล้องออกมาผมเป็นตะกล้องเน่า
มา อย่าไปปรับอะไร
เออ
โอเค
โอเคนะครับ
มาเราไปกันครับ
ตะกล้องกลัว
อันนี้เอาตะกล้องตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ตะกล้องขนาดขี่สกูตเตอร์นั่นน่ะ
ที่ไหนเนี่ยแล้วเพื่อน หมู่บ้านเรานะครับก็จะมี ซอยนะคะทั้งหมดยี่สิบล้านซอยนะครับโมครับ
โม
แล้วก็ ง่ายๆอ่ะมีคนติดโค
มีคนติดโควิดหนึ่งคน
ไม่ใช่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 เขาบอกเขาพูดเล่น นะเราจะมาดูในซอยนี้นะครับที่เราเล็งไปแล้ว ตามมา
ตะกล้อง
วันนี้วันเสาร์ใช่ปะ
เออ
โอเค นี่นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหน ไปไหนมานี่นี่อ่ะรู้ไฟดิ มาครับ สัตว์ตัวนี้นะครับคือสัตว์ที่เราจะมาให้ดูนะ สัตว์นี้จริงๆ คือสัตว์อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันทำหน้างงเงา ทำหน้ามองเราเป็นสัตว์ต่างประเทศไม่รู้ว่าติดโควิดไหมนะ
ดูหน้ามันสิครับ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันไปไหนจะไม่รู้
แต่ ทีนี้เอ้ยไอ้คุณมาดู เอ้ย
ไม่รู้นะครับมันไปไหนนะ
นี่นะครับ
โอเคมา
ไปต่อ
ไปต่อนะ แล้วก็ช่วยคิดหน่อยดิว่าว่าจะไปไหนต่อช่วยคิดหน่อย แต่ก็ช่วยคิดหน่อย ฮะ
ฮะ
ช่วยคิดหน่อย
ฮะ
ช่วยคิดหน่อย ช่วยคิดหน่อยว่าว่าจะไปทำรายการต่อหน่อยที่ไหนต่อ
อ๋อรู้แล้วไป
มาตามมา
ตามไปด้วย
นี่นี่อย่าบังกล้องอย่าบัง
คุณ ไปบ้านคุณไง บ้านเราไง
ไม่ไม่สิเราจะไม่พาไปดูบ้านเราเพราะว่า ยังไม่มียูทูบเบอร์ท่านไหนที่ให้ดูบ้านแต่เราเคยเห็นไปแล้ว ซึ่งเลยเรายังจะยังไม่บอกนะครับ
และฝนก็กำลังตกด้วยครับ
ใช่ครับ ไปพายุกำลังจะมานะครับเราต้องวิ่งเอาตัวรอดไปก่อนนะครับตามมาตามมา
แต่กล้องวิ่งไม่ทันครับ
มาครับ
แต่กล้องแบตจะหมดแล้วครับเอาเก็บไปเก็บไม้เร็ว แต่กล้องแบตจะหมดแล้วครับ
มาละ มา
เดี๋ยวตะกล้องขอ
ตอนนี้นะครับเป็นที่ที่เคยที่เขาเรียกว่าต้นไม้กินกินคนนะครับ
เออ
นี่ครับต้นไม้กินคนครับเคยมีคนตกไปแล้วมาไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนนะครับ
นี่ครับบ้านตะกล้อง
นี่ก็บ้านบ้านคนตัดต่อนะบ้านทีมงานนะ บ้านก็จะลดนิดนึง
บ้านก็จะรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ วางกุตเตอร์แบบนี้ทุกวัน อ่ะ
แต่บอกนะก่อนนะครับว่าบ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านผมนะครับ บ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านผมนะบ้านผมอ่ะมันไม่รกแบบนี้นะครับ เอาตะกล้องไป มา
ไปด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเอ้ยเยอะอีกอันหนึ่ง ตอนนี้นะครับจะเป็นต้นที่ของทีมงานผมนะครับในการ ก็คือจะเป็นต้นแบบต้นหนามนะครับเอาไว้ป้องกันบ้านเราได้นะครับเพราะว่า ดูดูสังเกตดูสิครับแล้วนี่ครับ มาดูมาดู มาดู นี่นะครับใบนี้นะครับ แหลมแหลมเนี่ยแหลมเนี่ยนะครับ
ยา
นั่นแหละ คือใบที่ป้องกันทีมงานผมนะครับซึ่ง ซึ่งในในหมู่บ้านผมเนี่ยก็ยังมีสิ่งประหลาดประหลาดเยอะเลยครับ งั้นวันนี้ก็ต้อง เดี๋ยว งั้นวันนี้ก็ต้องลากันพอแค่นี้ก่อนนะครับ
มีอีกที่หนึ่งครับซอยหกครับ
ไอ้เหลี่ยมอีก ออกมาเดี๋ยวต่อหกครับ มาเราไปกันเลยนะครับ รู้สึกว่าตะกอนจะเหนื่อยมากเลยนะ
แล้วก็รองเท้าหลุดครับ
แต่ก็เหมือนเหนื่อยมาก
รอตะกุ้ง
เป็นไรไหมเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรแต่รองเท้าเป็น
ตะกล้องคันนะ